สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี โสภาฟาร์มครับมื้อนี้เพิ่นนำแม่พันธุ์มานะครับ มาสมเจ้าภูดิศเพิ่นว่าเพิ่นมักภูดิศครับมื้อนี้ มางวดก่อนใส่เพชรพะล้านมื้อนี้ใส่ภูดิศสับไปจักแม่ก็เฮ้ย
20แม่
20แม่
ที่หน้าเสียวตัวละบ่หลายดอก ขายลูกมันตัวละบ่ฮอดล้านคือเพิ่นดอก
ผู้ใดอยากได้ก็มาจอง
ตัวนี้เนี่ยมันให้ลูก170มาเลยได้ตัวหนึงแล้ว
แม่นบ่เฮ้ย ให้ลูก170มาแล้วตัวหนึ่ง
แม่น
แต่ว่าแม่นี่ร้อยประมาณ138 39เนาะ
แม่นมันให้ลูกสูงอยู่
การจ่ายลูกนี่ถือว่าดีนะครับเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยมื้อนี้เพิ่นนำมาผสมเจ้าภูดิศครับเอาโครงสร้างอีกครั้งว่าซั่นหนุ่มรอนะครับกลับมาแต่กาฬสินธุ์แล้วก็เริ่มทำงานซอยพี่น้องเกษตรกรคือเก่าครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจอยากผสมเจ้าภูดิศกะเบอร์โทรผมกะ 082-260-3253 นะครับมีพอพันธุ์2ตัวตัวนี้เป็นลูกไส้เก่าเจริญนะครับเจ้าภูดิศ2 ปี 10 เดือนวันที่14จังที่ถึง10 เดือนนะครับตอนนี้สูง163นะครับสำหรับเจ้าภูดิศนะครับก็สิมีอีกตัวหนึ่งก็สิเป็นพุทธนะครับเพชรพันล้านนะครับหนุ่มรออีกตัวหนึ่งนะครับผู้ใดสนใจนะครับก็ลองมาพูดมาคุยกันได้นะครับก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับเบิ่งเลยครับก็ธรรมดานะครับนี่บ่ไก่เด้พี่น้องก็เพิ่นก็ฮ้นเป็นสัญชาตญาณของควายผู้เนาะก็ธรรมดาก็พอตัวแม่หรือว่าตัวเมียไปแล้วก็แล้วไปนะครับก็สิบ่ค่อยอันนั้นปานใดนะครับ
ฮ้อนเพิ่นเชิงนิ่งใจเย็นดีนะ
ใจเย็นห่วย
ถ้ามักได้กล้วยแบบ
มีมีดอยู่บ่อยู่ในรถเบิ่งดูมีดมีบ่ถ้าบ่นั่นเอาใส่งามนี่เฮาสิอันมาฟันต่อนี่ออกนะครับเฉพาะกิจครับมื้อนี้เฉพาะกิจปกติก็สมอยู่เฮียนมื้อนี้เอามาสมอยู่ในป่า <laughs> เนื่องจากเอาตัวผู้มานอนน้ำนะครับสิประมาณนี้แหละครับเป็นควายบ่เคยถือเสือกเนาะมันละตื่นบ่เดี๋ยวให้เฮาฟันต่อนี่นะ
เอารถมาใช่ตัว
ฮะบ่เอาเดี๋ยวแป๊บนึง